ว้าย มาพี่ เข้ามาพี่เร็วๆ มานี่ รถมาไวๆ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ รถมาเร็วๆ มาพี่ มา นี่ไปใช้ ไป ไป มาเร็วๆ อย่าไปนั่งได้ อาบน้ำแล้วได้ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว 5 โมงแล้วพี่น้อง 5 โมงกว่ามืดเนาะ อยู่กับน้องอลิส มื้อนี้ทีมช่างเขาเจ้าก็ขนไม้ออกมาเบิดแล้ว ที่รื้ออยู่บ้านนะเนาะ ก็สิมาสร้างบ้านสวนอยู่นี่ ถมที่ไปเรียบร้อย ถมดิน 40 รถเนาะ เบิด 20,000 แต่ว่าสูงกับฝั่งนั้น ทางนี้ยังต่ำอยู่ ไม้เขาเจ้าเอามากองเบิดแล้วเนาะ พอค่ำมาก็อากาศเย็น แต่ว่าคือสิบ่หนาวอันเท่ามื้อวานเนี่ย ไปลงย่างปะ มีแต่บักหินเด้อ ไปย่างมา เร็วๆ ที่ก็กว้างเด้ ถ้าแม่นแบบจัดสวนแบบปลูกบ้านสองหลังได้อะ แต่ว่ามันเป็นที่แบบยาวไปทางนั้นเนาะ ถ้าแม่นมันยาวไปทางนี้ก็สามารถปลูกบ้านสองหลังได้ ก็กว้างอยู่ อันนี้จะเป็นมรดกของคุณยายแม่บ่าวหมีเนาะ ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นยายทวดพุ้นแหละ พู้น แต่เขตบ้านลุงเลินไปพุ้นแหละ ฮอดทุ่งนาพุ้น แต่ว่าส่วนตรงนี้มันเป็นส่วนสร้างบ้านปลูกสร้าง เป็นส่วนอยู่ติดถนนเนาะ ก็เลยแบ่งกันคนละล็อกก็ได้เบิดสุคน ลูกคุณยายมีแปดคนก็ได้เบิดสุคนเด้ ที่ลุงเลิน อันนี้ที่ยายรวย ที่อำมาลา พุ้น ล็อกไผล็อกมันเนาะ มา มา เร็วๆ เร็วๆ แต่ว่าทางนี้มันยังต่ำอยู่ แม่นแท้ลงดินอีกจัก 10 รถเนาะ เพื่อสิสร้างบ้านอยู่เนี่ย นี่ ถมดินไว้เรียบร้อย ก็ว่าสิจ้างช่างทีมเก่าทีมลุงเรินเนาะ จ้างรื้อแล้วก็จะจ้างช่าง ฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นที่ของอำมาลา มาเร็วๆ ขึ้นมาเร็วๆ มา ขึ้นไหวบ่ มันโน้นได้ ขึ้นไหวบ่ ก็ว่าให้เขาเจ้าลงไฟเรียบร้อย เจาะน้ำบาดาลเรียบร้อยเนาะ บ้านก็รื้อมาแล้ว แต่ว่าเสาปูนเพิ่นยังบ่ทันได้สั่งมั้ง ก็สิสร้างตรงนี้แหละพี่น้องนี่ สร้างบ้านหลังเล็กๆ มาเร็วๆ ไปดึงหยังอันนี้ เอามา กระเบื้องก็สิใช้ไม้อันเก่าเนาะ มันก็งบสร้างก็อาจสิบ่ค่อยหลายปานใดดอก หรือว่าบ่ฮอดแสนหรือประมาณแสนนี่ล่ะ แล้วแต่เฮาอยากเฮ็ดแบบให้มันงามก็ได้เนาะ แต่ว่าว่าสิใช้อันเก่า กระเบื้องที่รื้อมาแต่บ้าน กระเบื้อง พวกไม้พวกหยังน่ะ ก็พอเบิดเนาะ อาจสิซื้อเฉพาะพวกปูน เสาปูนจั่งซี้ ก็สิซื้อเป็นบางส่วน มาพี้เร็วๆ พี้ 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 มา มา มานี่เร็วๆ อันนี้อะ ไม้ จ้างเขาเจ้ารื้อแล้วก็จ้างเขาเจ้าขนพร้อม ไม้เฮือนเพิ่น งานไผ ฝั่งนั้นจะเป็นที่ลุงเรินนะจ๊ะ แต่ว่าที่ของบ้านเพิ่นน่ะธรรมชาติเพิ่นบ่ได้ถม มันก็เลยต่ำ ถ้ายามฝนก็คือสิไปท่วมฝั่งนั่นแหละน้ำ มาเล่นค่ะ มาเล่น ขาดอุ้ม ข่อยบ่อุ้มได้ บ่อุ้มได้ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเนาะ แต่ว่าห้องน้ำน่ะพังก่อนแล้ว บ่ฮู้ว่าบ้านสิเฮ็ดใหญ่ส่ำใด เอา บ่แม่นบ่ ข่อยนึกว่าเขาเจ้ามาวางตั้งแต่แรก มาวางไว้ นึกว่าพังท่อเสร็จห้องน้ำพุ้น ห้องน้ำอยู่พี้ โอ้ย นึกว่าไปเฮ็ดห้องน้ำ คือสิไปเฮ็ดนะหั่น ห้องน้ำอยู่นี่พี่น้องก็สิ
มันคือเป็นมณฑลเลยว่ะ เนาะ
ยังบ่ทันได้เอา บ่ทันวางท่อ บ่อนวางท่อเด้
ติดเอา
ติดบ่
แม่น ติดบ่
ติดก็ดีเด้
เพิ่นว่ามันจะซึม
ทางด้านหลังก็จะเป็นที่ของเจแล่ ของยายลีก็เป็นมรดกของคุณยายทวด มรดกอันเดียวกันพี่น้อง พุ่นละ ที่ของลาวพุ่น ไปพุ่นลงพุ่น พุ่นเนาะ อันนี้เพิ่นก็ขุดคลอง จักสิเฮ็ดอิหยัง มันต้องปลูกมะพร้าวใส่เนาะ ขุดคลอง สไตล์บ้านสวน เดี๋ยวเพิ่นปลูกต้นไม้หลายเลยพี่น้อง นี่ มาทางนี้ อันนี้เป็นลำไยมันตายแล้ว อันนี้ชมพู่ อันนี้หมากอิหยังนี่ จักต้นหมากอิหยัง อันนี้จะเป็นมังคุด ต้นมัน มะกรูดเนาะ กอไผ่ กอไผ่ ปลูกแล้วก็รก กอหน่อไม้ อุ้ย มีหน่อแล้วนี่ อันนี้เพิ่นปลูกวางอันหน้าฝนเด้พี่น้อง นี่มันยังมีหน่ออยู่นี่ นี่มันออกหน่อแล้ว ปลูกหน่อไม้มันบ่ยากเด้ เนาะ อันนี้แก่แล้วหน่อไม้ อิหยัง ปู สบายดี สบายดี กอหน่อไม้พุ่น อุ้ย อันนี้ก็หน่อไม้นี่ ท่านผู้ชม หน่อไม้ อันนี้จะเป็นหน่อไม้กิมซุง มันออกหน่อแล้ว เลาะชมสวน อันนี้จะเป็นบ่อน้ำบาดาลเพิ่นพี่น้อง ใส่หดต้นไม้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมี อันนี้เป็นป่าดอกกระเจียวเด้ แต่ยามแล้งมันก็ตายแบบนี้แหละ พอยามฝนมันก็ออกดอกออกต้น ไง อากาศน้ำแล้ว ต้นหมากหมอกหมากม่วง ต้นมะม่วง ฝั่งนั้น ตรงนั้นจะเป็นบ้านอำมาลา ศาลาคนเศร้า เอามันตายเบิดแล้วบ่นี่ต้นอิหยังนี่
มันกำลังคือต้น
ทับทิม
คนทึมมันว่ะ
มันนี่นะขุดเบิดละ
จักดิ มีขุดจักเทื่อพุ
ยังบ่ทันได้ขุดดอกนี่ เขาว่านี่ มันยังมีหัวอยู่นี่ นะ เงือบๆ อยู่นี่ นี่มันเป็นหัวแบบนี้
พระเจ้า
ได้ขุด ปลูกต้นไม้เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง สมัยเมื่อก่อน 5-6 ปีที่แล้วเป็นป่าเบิดเด้นี่ เป็นป่าเห็ดเนาะ บ่สามารถเห็นกันได้ เถียงยายลี เถียงเจ๊แหล่ ฮก แต่ซุมื้อนี้แปนโอโตด กลายเป็นหมู่บ้านเบิดแล้วเนาะ บ่ สิได้ออกมาอยู่พี้บ่บัดนี้เหรอ สิอยู่บ้านหลังใดล่ะ มีบ้านหลายหลังบัดนี้ ยายรวยอยู่บ้าน ในบ้านบ่
ย่านบ่อยากอยู่
สงสัยสิเฮ็ดแล้วแล้วสิออกมาอยู่บ้านสวนเบิดอยู่ เขาแบ่งเงินกันอะไร
ปั่นเงินกัน
ต้นส้มโอสิรอดบ่เนี่ย
ต้นฉบับเลย เงินอายุนภัยบัดนี้นะ เออ มันอยู่พี้ 50 บาท ก็เจ้าแบ่งให้แล้ว ทั้ง 50 บาท ทั้งเงินคนละ 20 บาท
บาทนี้นับก็ได้ครบอยู่
มันจะถือ
ค่าดอกต้นฉบับ
บ่ เงินเฮาพันปันกัน 2,850 นะ มันเหลือ 50 บาท แล้วสิให้ค่าไก่เจ้า จะขอสิให้อีก 100 หนึ่งเป็น 150 นะ มันอยู่ใน
ค่าไก่บ่
มี
ที่เสียงกันแรกๆ มันงง
เออ อยู่นำลาว เจ้าต้องให้ลาว 150
ไล่ออก
50
ข้อยสิให้เจ้าผู้ละ 20 บาท 20 บาท แล้วมัน 150 อยู่นำลาว
คันว่า เอาเงินก็มาให้ 50 นี่
ให้อีก 150 นะ ค่าไก่นะ
ก็ 200 ไปเลยเนาะ อ้ายอย่างไร
200
เออ ให้เราไปละ 50 ให้อีก 150
บ่ ที่เฮาหาคนหนึ่ง
สร้างรับเงินแล้ว
20 บาทก็ 100
หลังจากที่รื้อบ้านแล้ว
50 บาทก็พอดี
จ่ายไปแล้วรอบแรก รอบที่สองก็มาสร้างก็สิได้จ่ายอีกรอบนี่หนักกว่าเก่าอีกข้อยว่า
อยู่บ้านกันรอบอีกสามรอบ
เอาเชิญก็ให้แล้วแต่ ให้แล้วก็
สร้างสิตีกันแล้ว
เออ มันอยู่ในนี้นี่
ปันเงินก็
มาสิปันให้นี่โอ๊ย
มาให้
แสดงว่ามัน
ตกลงกันเองเนาะ
10 บาท
เอา แล้วเจ้าเอาคืนให้ เอาคืนให้แล้ว เพิ่นว่าเลยนะ เอามาอีก 50 บาทนี่มา เอามา
เงินเฮา
200 เอามา ดอกมะม่วง อันนี้หังก็เอามาปลูกปีนี้เด้ ออกดอกแล้ว แต่บ่ฮู้มันสิติดลูกบ่ แต่ว่าต้นมันยังบ่ทันได้สมบูรณ์เนาะ มันยังต้นน้อยอยู่ มันก็อาจสิบ่ค่อย
ให้แล้ว 150 พุ่น
เดี๋ยวนี้เฮา
แต่ว่าออกดอกเต็มอยู่
เจ้าให้คืนมา เอาคืนให้
แต่ว่าต้นของบ่าวหมีเป็นดกเด้อยู่ในสระ
แล้วก็ให้เจ้า 50 บาท
นี่ อันนี้ออกลูกแล้ว
พอธรรมดา
ลูกบ่สมบูรณ์เนี่ยมันก็หล่นเบิดเนี่ย เป็นลูกน้อยๆ นี่ ต้นบ่สมบูรณ์เมื่อไปเลี้ยงลูกแล้วมันอันนั้น คือบักมี่แล้ว ถ้าออกลูกหลายแล้วต้นมันเหี่ยว
เอาไม้ไม้ด้วย มาไม้ด้วย
เอาก็บ่ขี่รถจักรเนาะ
บ่อเลี้ยงปลา
เออ จบแล้ว ตัวละคืนมา 150 เอามา 50 บาท
ไป 200 ไป 200 แต่ที่ว่า 150
สร้างยังตกลงเงินกันบ่ได้
จบอยู่นำเจ้าหมด
บ่
นั่นแหละจะว่าให้ไรมันคักนะ
อ๋อ มันเป็นยังไง
แต่ว่าที่ของอำมาลานี่สิบ่กว้างเท่าของอันยายรวยเด้พี่น้อง เพราะว่าตรงนี้มันจะยาวเนาะ มันยาว แต่ว่าอันนั้นมันสิกว้างหลายกว่า อ้อยยังเหลือหน่อยเดียว
ยังนำเจ้าเป็น 650 650 700 นี่ 150 เท่าเป็น 700 แล้วที่นี่เด้ 700
ปลายมันจะเป็น 150 เลย 2,000 ปลาย ปลายมัน
บ่นำข่อย บ่นำข่อยอีก 20 บาท
นำข่อยอีก 20 บาท
เงิน 20 บาทนี่
40
อีก 20 บาทเป็น 100 นี่
เออ 60
700 ก็เป็น 800 นะ 50 มันก็ถึกนี่
ยัง
เจ้าให้รถแล้วเจ้ามาเอานำข่อย
ก็เยอะ สิได้ค่าจ้างเป็นแสนพี่น้อง ค่าจ้างแค่หมื่น หลักหมื่นนี่กะ
150 เดี๋ยวเหลือหันแล้วเดี๋ยวข่อยจะให้เจ้า
ควันไฟเร็วๆ ควันไฟ
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก โอเค ไป
มันบ่ครบอ่ะ มันคือบ่
บ่ครบ ครบ ครบ เจ้าเอาเติมใส่เป็น 100 850 โลด แล้วข่อยสิให้เจ้า 20 บาท 20 บาท
ไป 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 เมือครับ
ใกล้นะเพิ่นได้ 150 นะ 130 บาทนะ
แป๊บเดียวย่างได้แล้วเนาะ
นี่ลงเล่นปะ
เล่นบ่น้ำ เล่นน้ำบ่ แต่ว่าอยู่พี้มันบรรยากาศดีเด้พี่น้อง มันโล่งเนาะ มันเป็นแบบ มันน่าอยู่กว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านน่ะมันอยู่ติดถนนใหญ่แหละ มันโดนขี้ฝุ่นเต็มๆ แต่อันนี้แบบว่าถนนอยู่หน้าพุ้น ลมลงไปพุ้นเนาะ ค่ำมามันแห้งกันหนาวพี่น้องจ๋า อากาศเย็น อ่ะ เต้น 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 เสียงเพลง เต้น เต้น เร็วเร็ว พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้ว สบายดี เร็วๆ สบายดี พูด ทอดเลยพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลง พอด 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 อ่ะ ยืนเต้นเร็วๆ ยืนเต้น อ่ะ พอด พอด เอ้ย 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 อ่ะ เต้น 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 เอ้ย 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 เต้น เต้น เต้น